สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันศุกร์วันที่ ยี่สิบสามจ้าเดือนห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เลยจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวของเฮาจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้จะมาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันพุธที่ผ่านมากันก่อนจ้ะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้ะเด่นวิ่งรูดสองตัว กันเด่นอีกหนึ่งตัวสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาลาวพัฒนาที่ผ่านมาให้เด่น แนวทางเด่นแปดกับเจ็ดจ้ะสำหรับผลเขามาหกตัวคือเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าโอ้โหสำหรับรางหกตัวนี่คือเจ็ดเจ็ดเนาะสำหรับลาวพัฒนาเลขรางแอดจอยขอสรุปให้สองแบบราคาเนาะจ้ะเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันไปเนาะสำหรับเจ็ดเจ็ดนี่มาเบิ้ลเนาะล่างหกตัวจ้ะเจ็ดเจ็ดบริจับกันเบิ้ลหายเนาะมาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดเด้อจ้ะสำหรับ <coughs> ล่างชูดหกตัวของเฮาจ้ะโอ้โหเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดนี่เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับสองตัวล่างสุดสี่ตัวของเฮาจ้ะแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดมาคู่เด่นเต็มๆค่ะพี่น้องจ้าลาวพัฒนาสูตรเดิมถือว่าเดินดีจ้ะช่วงนี้มาได้แบบต่อเนื่องคู่เด่นของเฮามาเต็มๆต่อเนื่องเลยเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาจับคู่เข่าเจ็ดแปดจ้าเด่นสองตัวทั้งเจ็ดทั้งแปดมาคู่กันเลยสำหรับสามตัวบนเจ็ดแปดเก้าสองตัวบนแปดเก้าจะแปดเก้าเข่าตรงตรงจ้าป้าโตแปดบนแปดล่างกันเลยทีเดียวเด้งค่ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาเมื่อนี้เนาะเต็มเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวจ้าโอ้แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่บ่มีหยังเลยเนาะเลขหกตัวออกมาเลขได้แค่สามตัวเองเนาะมีเจ็ดเลขกับมีเจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้าเนาะจ้ะโอ้โหเจ็ดแปดเก้าจ้ะบ่มีหยังเลยอ่ามาแบบนี้กับปังสิคะสำหรับแนวทางของเราเข้าทางพอดีอ่าสำหรับสูตรสามตัวบนของเฮาจ้ะสามตัวบนนี่แตกสามตัวกับหัวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางและกับหัวถือว่าปังได้อีกค่ะแตกสามตัวโตดอีกอ่ามีอยู่เด้อจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นำไปเป็นสามอ่านำไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะแล้วก็กับหัวเนาะถือว่าเก่งสุดยอดจ้ะอ่าแนวทางของเฮาแอดจอยวางให้เจ็ดหกแปดจ้ะเข้ามาเจ็ดแปดเก้าจ้ะเจ็ดแปด เจ็ดกับแปดจ้ะเก้ากับหกจ้ะกลับหัวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับสูตรสามตัวบนของเราแตกสามตัวโต๊ดแบบกลับหัวจ้ะโอ้โหแค่กระดกหัวเลขเก้าเลขหกขึ้นมานิดเดียวเนาะแตกสามตัวโต๊ดเลยอ่าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเราฟุกอย่าเมื่อนี่ยินดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันเนาะถือว่ามากันได้แบบ ต่อเนื่องจะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้าวันที่ยี่สิบเอ็ด ทั้งเจ็ดทั้งแปดเนาะคู่เด่นก็มาเต็มๆเลย สำหรับวันที่สิบเก้า มาล่างตัวเน้นเต็มๆสี่ศูนย์ศูนย์สี่วันที่สิบหกอีกเนาะเก้าสี่จากคู่เด่นนอนมาเลย วันที่สิบสี่เนาะจะสำหรับวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาจะเดือนห้า อันนี้ก็คู่เด่นนอนมาเลยทั้งเจ็ดทั้งเก้าจ้ะสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่บนล่างโตเน้นแอจอยเน้นพี่โตเนาะมาแนวเลขพี่น้องเนาะจะแอจอยบ่มักบ่ค่อยมักเลขพี่น้องโอ้โห ก็มาสเลขพี่น้องเลยเนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดเก้า ฮะถือว่าปังไปเนาะจ้ะ สำหรับโตเน้นนี่เน้นพี่โตเนาะขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะสำหรับโตเน้น อ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ากับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจากก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ากดติดตามกดกระดิ่งไว้จะบ่พลาดเวลาที่แอดจอยลงแนวทางให้แน่นอนเนาะ สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจะสุดเด่นให้เด่น สองกับสามจ้ะ โอ้เด่นพี่น้องเลยตัวนี้สองสามวิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดของเราถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งได้จะไปวิ่งไปลูดได้จ้า จับคู่เด่นสองลูดสอง ไอ้สูตรเดิมสูตรลักนี่ถือว่าปังได้แบบต่อเนื่องแล้วเนาะ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดสำหรับเด่นสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด กันเด่นหกจ้ากันเด่นหกคือเก่ามีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า สามตัวบนจ้า สี่หกสอง สามห้าสอง สองห้าแปด เจ็ดสี่เจ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจะสำหรับสูตรสามตัวถามมักตัวใดชอบตัวใดกะ หกกับเก้าเนาะระวังไว้ด้วยราคาเนาะจ้างวดก่อนกะ กับหัวเนาะเฉพาะสูตรสามตัวบนจะถามมักถ้าชอบกับหัวไว้บ่เสียหายเนาะคืออยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะ โตเน้นจ้าแต่ว่าสูตรสามตัวมีแค่คู่นี้เนาะหก สามตัวบนเน้น สองห้าแปดละกัน กับ เจ็ดสี่เจ็ด กันหกเก้า สามหก สามแปด สองเจ็ด สองหกจะสำหรับโตเน้นของเฮาจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆอีกละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าลาวพัฒนาลงให้สองสูตรสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูดสองตัวกับสูตรเม็ดเดียวจะสำหรับเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จ้าฮะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆอีกละกันเนาะ มีตัวหมักตัวชอบจังตามเนาะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข่าแล้วก็มีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าสำหรับแนวทางมื้อนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าลาวพัฒนาของเฮาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า